สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ThanChannel นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ThanChannel ก็จะพามาชมนะครับวิธีการนะครับจัดส่งว่านนะครับออกต่างจังหวัดนะครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการแพ็คว่านส่งว่านนะครับอ่า ซึ่งเราก็มีการแพ็คและก็ยึดเกาะกับกล่องนะครับใช้กล่องที่ค่อนข้างใหญ่และหนานะครับและก็ขนาดยาวนะครับตามลำต้นนะครับผมแล้วก็จะพามาชมนะครับสวนว่านนะครับรังว่านยามค่ำคืนนะครับผมก่อนรับชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ThanChannel นะครับ อ่านะครับอันนี้ก็เป็นเถาวัลย์หลงนะครับเวลาเราจะส่งต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะเราจะเอาไปทั้งกระถางนะครับอ่าก็มีบางท่านหลายหลายร้านนะครับที่ถอดส่งนะครับมันค่อนข้างที่จะรากโดนกระทบกระเทือนค่อนข้างที่จะตายนะครับเวลารากฉีกขาดนะครับอันนี้ถ้าเราจะส่งเป็นแบบกระถางนะครับคือส่งยกกระถางได้นะครับมันจะไม่ตายนะครับการที่จะแพ็คว่านได้นะครับต้องรดน้ำนะครับทิ้งไว้หนึ่งวันนะครับอย่างเช่นนะครับวันนี้จะจัดส่งนะครับต้องรดน้ำไว้นะครับพรุ่งนี้นะครับถึงจะมาทำการห่อหุ้มนะครับด้วยหนังสือพิมพ์แล้วก็แพ็คใส่ถุงนะครับ การแพ็คในกล่องนะครับก็มีการใช้เชือกนะครับรัดทั้งสี่สี่ด้านนะครับเพื่อไม่ให้นะครับกระถางนะครับโยกไปโยกมานะครับทำให้ต้นว่านนั้นหักเสียหายได้นะครับผมในการเลี้ยงดูว่านนะครับเราก็จะมีเอกสารแนบให้นะครับอ่าก็จะบอกสรรพคุณว่านเกี่ยวกับเป็นว่านทางอ่าสรรพคุณว่านนะครับก็เป็นว่านทางเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมนะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับแล้วก็วิธีการปลูกการดูแลรดน้ำนะครับพร้อมด้วยคาถานะครับในการว่ากล่าวนะครับในวันศีลวันพระนะครับอันนี้ก็เป็น คู่มือการเลี้ยงว่านนะครับตามตำราโบราณครูบาอาจารย์นะครับ อันนี้ก็เราก็จะแนบให้นะครับในกล่องนะครับที่ เราส่งให้นะครับก็จะมีคู่มือว่านการเลี้ยงว่านต่างๆนะครับก็มีการ ชำระเงินปลายทางนะครับก็ไม่ต้องโอนก่อนนะครับท่านไหนที่ไม่สะดวกนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะครับสั่งเยอะก็จัดส่งให้ฟรีนะครับอันนี้เราใช้ขนส่งของบริการขนส่งของ Kerry Express นะครับและก็ เจ แอนด์ ที Express นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นขนส่งที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับไม่เกินสามวันนะครับอย่างเช่นเกาะพะงันนะครับภาคใต้นะครับเกาะช้างนะครับทางพัทลุงอันนี้ก็ส่งได้นะครับนครศรีธรรมราชนะครับ อย่างเช่นพวกนี้ก็ส่งได้นะครับในโซนอีสานนั้นสองวันนะครับภาคอีสานนะครับเพราะผมก็อยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับหรือมาเที่ยวนะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับ จังหวัดบึงกาฬก็มีที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับอย่างเช่นภูทอกนะครับ ที่ล่าสุดที่เป็นข่าวดังๆนี่ก็วัดถ้ำนาคานะครับอยู่ห่างจากรังว่านแทนคุณว่านไทยไม่ถึงสามสิบกิโลนะครับใครนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะมาชมว่านนะครับว่านที่เป็น ว่านเก่าโบราณนะครับว่านที่ทางเสน่ห์เมตตานะครับเป็นว่านที่สะสมน่าสะสมนะครับมาก็เข้ามาเยี่ยมชมเลือกหากันได้นะครับณสวนแทนคุณว่านไทยนะครับตั้งอยู่สามแยกหนองหิ่งนะครับผม อันนี้ก็มีว่านนะครับคอย ไว้บริการนะครับท่านที่อยากได้ปลูกไปเลี้ยงทำมาค้าขายนะครับเสริมดวงชะตาบารมีต่างๆนะครับว่านทั้งทั้งรางว่านของผมนี่ก็จะเป็นว่านทางเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ก็มีว่านคุ้มครองป้องกันภัยด้วยแล้วก็ว่านคงกระพันชาตรีนะครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับมีมาก ถึงเกือบเกือบถึงนะครับ ร้อยแปดชนิดนะครับผมก็ล้วนแต่เป็นว่านที่เก่าโบราณนะครับที่อนุรักษ์ไว้นะครับปลูกมาเป็นรุ่นสู่รุ่นนะครับผม หลักๆแล้วก็จะมีพวกว่านสาวหลงนะครับว่านดอกทองนะครับผมว่าน จากนารายว่านทางเสน่ห์เมตตานะครับเยอะแยะมากมายนะครับที่เป็นตำนานนะครับผม เช่นเถาวัลย์หลงอย่างนี้นะฮะอันนี้ก็ว่านสาวหลงนะครับเลี้ยงในถุงนะครับผมตัวนี้คืออายุของเขานี่ก็คือได้ปีต้องต้องปีนะครับต้องปลูกให้ถึงปีขึ้นนะครับถึงจะจัดส่งได้นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้แน่นอนนะครับว่าว่านสาวหลงท่านได้รับไปนะครับ ถ้ามันหักมันตายอย่างเงี้ยมันก็จะมีหน่อไม้แทงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับในการแพ็คว่านเนี่ยเราใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับในเวลาจะส่งไปแล้วมันหักมันตายอย่างเงี้ยเรามีรับประกันให้นะครับ สามารถโทรมาแจ้งหรือรายงานมาทาง ไลน์นะครับไลน์ส่วนตัวผมก็ได้นะครับที่ขึ้นให้บนหน้าจอนะตามเบอร์โทรนี่นะครับหรือโทรมาแจ้งนะครับเรามีมีมีบริการนะครับเคลมจัดส่งให้ใหม่ฟรีนะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับคือเสียแค่รอบแรกนะครับผม ว่านก็จะจัดเป็นโซนเป็นโซนนะครับโซนว่านดอกทองโซนว่านอ่า สาวหลงเถาวัลย์หลงว่านไก่กุ๊กนะครับว่านลูกไก่ทองนะครับว่านสาวหลงก็จะจำแนกออกเป็น ชนิดที่ปลูกใหม่เลี้ยงใหม่นะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้อายุนะครับในการเลี้ยงนะครับอายุของว่านนะครับต้องได้มาตรฐานนะครับผม เพื่อจัดส่งไปแล้วนะครับแน่นอนว่ามั่นใจว่านจะได้ไม่ตายนะครับผมคนรับก็ รับรองว่าสบายใจได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนด้านนอกนะครับก็จะแบ่งเป็นอยู่สามโซนด้วยกันนะครับโซนที่เริ่มปลูกเลี้ยงใหม่นะครับแล้วก็โซนที่อายุได้ประมาณหนึ่งปีแล้วก็โซนที่พร้อมที่จะจัดส่งนะครับพร้อมที่จะปล่อยนะครับผมอันนี้ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับว่านที่เด่นทางโชคลาภไม้แย่แย่ลูกไก่ทองต่างๆนะครับอยากได้มีโชคมีลาภนะครับก็เข้ามาเลือกชมเลือกหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจะเอาไปถวายวัดนะครับบูชาทำเป็น สวนธรรมะนะครับไว้พักผ่อนหย่อนใจฝึกสมาธิต่างๆนะครับว่านพวกนี้ก็เหมาะมากนะครับที่การจะที่นำไปจัดนะครับเป็นสวนนะครับปฏิบัติธรรมนะครับว่านพวกนี้ถ้าเลี้ยงในวัดในวานี่นะครับ พุทธคุณหรือ อิทธิฤทธิ์ของเขานั้นจะมากนะครับผมอันนี้นะครับก็มีทั้งผงว่านนะครับว่านร้อยแปดนะแล้วแต่จะสั่งนะครับผมก็อยากได้ส่วนไหนมีทั้งน้ำมันว่านนะครับครบวงจรเนี่ยนะครับ ถ้าใครที่จะ อยากได้พวก มวลสารว่านต่างๆนะครับก็สามารถสั่งได้นะครับ ก็จะมีมวลสารว่านร้อยแปดนะครับล้วนแต่เป็นว่านเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับมีทั้งทุกชนิดนะครับมีทั้งสบู่เลือดช้างผสมโขงนะครับหรือเถาวัลย์หลงนะครับจะใช้เป็นแบบแห้งหรือแบบเป็น ผงก็ได้นะครับผมก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้ไว้นะครับผมอันนี้นะครับผมโซนด้านนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับก็จะเป็นโซนที่ ว่านที่พร้อมที่จะออกนะครับ ปล่อยออกนะครับที่ให้ท่านที่สนใจนะครับอยากไปเลี้ยงเสริมดวงชะตาทำมาค้าขายอันนี้ก็เป็นว่านดอกทองที่ค่อนข้างเลี้ยงยากนะครับตัวนี้นะครับ ดอกทองปัตตลอดนะครับนี่ก็มีเป็นไม้แย่ๆนะครับอันนี้ก็เป็นเถาวัลย์หลงนะครับเถาวัลย์หลงนี่ก็ค่อนข้างที่จะเลี้ยงใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ กระถางนี่ก็หลายท่านนะถามราคากันเข้ามานะครับราคาก็หลักร้อยนะครับผมก็รวมค่าจัดส่งให้ด้วยนะครับค่าจัดส่งจริงๆเนี่ยเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทนะครับร้อย หนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าเก็บปลายทางก็ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับต่อหนึ่งกล่องนะครับเราใช้กล่องค่อนข้างที่ก็จะเป็นไซส์ M plus หรือไซส์ไซส์ L นะครับพวกนี้จะแพงหน่อยนะครับถ้าเป็นค่าส่งจริงๆก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทนะครับถ้าบวกปลายทางก็หนึ่งร้อยหกสิบบาทได้นะครับคือมันแพงเกินไปเราก็จะค่ารวมกันนะครับให้ให้มันถูกลงแล้วก็เกิดความคุ้มค่านะครับแก่ท่านที่สั่งซื้อกันเข้ามานะครับผมก็ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการปลูกว่านเลี้ยงว่านมงคลต่างๆนะครับ สวนแทนคุณว่านไทยนะครับตั้งอยู่ถนนพังโคนบึงกาฬนะครับสามแยกหนองหิ่งนะครับถ้ามาทางสกลนครนะครับก็ทางสกลนครกรุงเทพต่างๆนะครับถ้ามาเส้นนี้ก็ อยู่ตรงสามแยกหนองหิ่งนะครับเข้ามาข้างในหน่อยหรือโทรเข้ามาตามเบอร์นี้นะครับใครที่ไปเที่ยวนะครับมาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬนะครับก็ ภูทอกนะครับน้ำตก น้ำตกเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเยอะแยะมากมายนะครับตาดวิมานทิพย์นะครับน้ำตกนะครับน้ำตกอ่า อ่าอะไรน้ำภูวัวนะครับถ้ำภูวัวนะครับแล้วก็ล่าสุดก็เป็นถ้ำนาคานะครับอยู่ตรงภูรังกานะครับตรงที่ ThanChannel นะครับค่อนข้างที่จะไปบ่อยนะครับทางนั้นนะครับ ใครที่ผ่านมานะครับก็สามารถเข้ามาแวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับพูดคุยกันได้นะครับผมก็มีมุมสวยๆนะครับเยอะแยะมากมายแล้วก็ไม้ประดับไม้มงคลเยอะแยะมากมายนะครับไว้บริการนะครับ ให้ทุกท่านได้เลือกชมเลือกหานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านนะครับเข้ามาก็ เวลาแขกมาก็สามารถถ่ายรูปนะครับหรือเลือกชมได้นะครับมีพวกสับปะรดสีเข้าหรือสีต่างๆนะครับแล้วก็เป็นโซนว่านนะครับแล้วก็เป็นโซนไม้ประดับไม้มงคลต่างๆนะครับโดยส่วนตัวแล้วก็สับปะรดสีก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมก็เข้ามาชมกันได้นะครับผม ใครนะครับที่เปิดร้านค้าร้านขายของนะครับก็อยากจะจัดหน้าร้านให้มันดูดีนะครับมีความเป็นเสน่ห์มีความเป็นมงคลให้มากยิ่งขึ้นนะครับก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ครับแนะนำแนวทางวิธีกันนะครับถ้าว่าจะเป็นว่านว่าไม้ประดับไม้มงคลต่างๆนะครับเราก็มี การให้คำแนะนำนะครับ อยากทำมาค้าขายดีนะครับมาอย่าลืมนะครับพวกว่านมงคลนะครับว่านที่เป็นสิริมงคลนะครับยิ่งใกล้ปีใหม่มาแล้วนะครับเข้ามาทุกทีนะครับก็อย่าลืมหาสิ่งดีๆนะครับไปเสริมบารมีความเป็นสิริมงคลให้แก่บ้านเรือนที่อยู่อาศัยร้านค้าร้านขายนะครับคนที่ประกอบธุรกิจกิจการต่างๆนะครับมักแต่ต้องมีนะครับของที่เป็นความเป็นสิริมงคลนะครับแก่ชีวิตแก่ร้านค้าร้านขายนะครับจะช่วยให้ทำมาค้าขายดีนะครับหนุนดวงชะตาทำมาค้าขายนะครับซื้อง่ายขายคล่องก็มีกำไรนะครับผมอ่า สำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็พระจันทร์ค่อนข้างที่จะเต็มดวงสวยนะครับผมช่วงนี้ก็ช่วงเช้าเป็นอากาศค่อนข้างร้อนนะครับบางทีในการจะส่งบ้านนั้นนะครับถ้าอุณหภูมิมันร้อนสูงเกินไปนะครับเราก็จะขอเลื่อนจัดส่งเป็นวันถัดไปนะครับอ่าก็พยายามบอกลูกค้านะครับเพราะว่านนี่รับประกันนะครับนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับแทน Channel ก็ขอตัวลาท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ